นายทาโร่ โคโนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลของญี่ปุ่น และนายนาชิดะ คาซุยะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย และคณะเดินทางมาเยือนประเทศไทย เพื่อเยี่ยมชมศึกษาดูงาน truedigitalpark ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางนวัตกรรมดิจิทัล และแหล่งบ่มเพาะสตาร์ทอัพที่ใหญ่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อนำไปเป็นต้นแบบในการพัฒนาสตาร์ทอัพของญี่ปุ่น ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญอีกประการในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลของญี่ปุ่นให้เติบโต โดยมีนายศุภชัย เจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ให้การต้อนรับ และนำเยี่ยมชม truedigitalpark ที่เต็มไปด้วยระบบนิเวศสำหรับสตาร์ทอัพที่สมบูรณ์แบบครบวงจรในพื้นที่เดียว ซึ่งจะสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของเทคสตาร์ทอัพในระดับภูมิภาค พร้อมเข้าเยี่ยมชมศูนย์ True IDC Experience Center อยู่ภายใน True Digital Park Phase 2 ผู้ให้บริการคลาวด์และ Data Center ชั้นนำของประเทศไทย รวมถึงเยี่ยมชมพื้นที่ Co-working Space ที่ตอบสนองวิถีชีวิตดิจิทัลของคนทำงานในปัจจุบัน ที่ต้องการความยืดหยุ่นในการทำงาน ด้านนายทาโร่ โคโนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลของญี่ปุ่นได้กล่าวชื่นชมศักยภาพของ True Digital Park ที่เป็นพื้นที่สำคัญในการร่วมขับเคลื่อน Digital Transformation ให้กับประเทศไทย ภายใต้นโยบายภาครัฐ ที่จะส่งเสริมสตาร์ทอัพในภูมิภาคและระดับโลกให้เข้ามาใช้ประเทศไทยเพื่อเป็นศูนย์กลางในการสร้างนวัตกรรม ทั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลที่เกิดขึ้นอย่างแข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับ True Digital Park มีพื้นที่กว่า 230,000 ตารางเมตร แบ่งเป็นฝั่ง East และฝั่ง West โดยรวบรวมทั้งบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลก ศูนย์วิจัย มหาวิทยาลัย นักลงทุน หน่วยงานภาครัฐ และสตาร์ทอัพผู้ประกอบการเทค อยู่ร่วมกันในระบบนิเวศ เพื่อหลอมรวมและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ที่จะสนับสนุนสตาร์ทอัพให้เกิดขึ้นและเติบโตได้อย่างยั่งยืน